ลัคนามังกร เสริมดวงให้ชนะใจตัวเองและคนรอบข้างใน1 นาที ถ้าคุณเกิดลัคนามังกรจัดตามนี้เลยครับสำหรับสีมงคล เทาเข้ม เติมพลังวินัย น้ำตาลเข้ม เสริมความมั่นคง วันมงคล วันเสาร์ เหมาะวางกลยุทธ์และจัดการงานระยะยาว วันอังคาร ช่วยกระตุ้นพลังไฟในการลงมือทำ วัตถุมงคลหลัก แกรนิต เสริมความอดทนและเป้าหมาย พกเป็นชิ้นเล็กในกระเป๋า โอปอลดำ ปกป้องพลังบวกและเสริมความมั่นใจ สวมแหวนหรือจี้ วัสดุเสริม ทองแดงรมดำ ลุกเข้มขรึม ช่วยขับพลังภายใน เงินแท้ สะท้อนพลังเยือกเย็น ปรับสมดุลอารมณ์ พิธีเล็กๆ ก่อนออกจากบ้าน จดเป้าหมายระยะสั้น 3 ข้อบนกระดาษเล็กๆ วางหน้าโน้ตบุ๊ก ปลูกต้น ว่านเศรษฐี ในกระถางเล็ก ช่วยเรียกทรัพย์และความมั่นคง หายใจเข้า ลึกออก ราว 5 วิ สลับกัน 3 รอบ เพื่อเสริมสมาธิและความชัดเจน ลัคนามังกรพร้อมพิชิตทุกเป้าหมายแล้ว คอมเมนต์สาธุ ถ้าคุณพร้อม แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเคล็ดลับลัคนาอื่นๆครับ